สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหลายเมนูกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ หลังจากห่างหายไปนานค่ะ เนื่องจากไม่ค่อยสะดวกถ่ายคลิปนะคะวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ มีเวลานะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปอัปเดตกันสักหน่อยนะคะ ทุกคนได้เมนูอะไรทานคะ ส่วนทางนี้ได้ ผัดกะหล่ำปลีใส่หมูสามชั้นค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากซอยพริกกระเทียมค่ะ ใครจะโขลกเอาก็ได้นะคะ วันนี้เราสะดวกแบบนี้ค่ะ ก็คือหั่นเอาแล้วก็กระเทียมก็สับๆๆเอานะคะ แล้วก็หั่นผักค่ะ ส่วนผักนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นก่อนเนาะ แล้วเราค่อยเอาไปล้างน้ำสะอาดอีกทีนึงค่ะ หั่นตามที่สะดวกเลยค่ะทุกคน คิดว่าหลายคนน่าจะหั่นเป็นอยู่นะคะ ต่อด้วยหมูสามชั้นค่ะ หรือใครจะใช้เป็นหมูสับก็ได้นะคะทุกคน โอเค หั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักเราไปล้างแป๊บนึงค่ะ ล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมนะคะ ผัดจนกว่ากระเทียมจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ผัดจนกว่าหมูมันจะสุกถึงจะใส่ผักนะคะทุกคน เพราะผักมันจะสุกเร็วนะคะ โอเค เมื่อหมูได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักลงไปค่ะ เราจะทำเยอะนิดนึงนะคะ กินหลายมื้อนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการปรุงรสกันค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ประมาณ1ทัพพีค่ะ เนื่องจากผักเราเยอะเนาะ แล้วก็ตามด้วยคนอร์ครึ่งก้อนค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนได้ค่ะ จากนั้นก็ผัดจนกว่าผักจะสุกค่ะ จนกว่าเราจะพอใจว่า โอเค ฉันชอบแค่นี้นะ อะไรอย่างนี้ ผัดผัดคนๆไปค่ะ เมื่อผักของเราสุกแล้วนะคะ มันก็จะยุบเหลือแค่นี้นะคะ ทุกคนจากหม้อใหญ่ๆเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่นะคะได้จานมาใหม่กันทุกคน โอ้ น่ากินมาก โอเค ตกแต่งให้น่ากินสักนิดนึงนะคะเพื่อถ่ายรูปมันจะได้สวยค่ะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผัดเมนูผัดกะหล่ำปลีใส่หมูสามชั้นนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ